ออกรถวันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 5 ปีนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเลยนะฮะจัดโอนประกันภัยฟรีให้เหมือนเดิมนะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลนะครับแล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงอีก 1 ปีนะฮะซื้อเงินสดมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะฮะโอนให้ฟรีไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะฮะมาดูราคารถราคาผ่อนไม่เกินแค่ 6 ใบเทานั่นเองนะฮะเป็นรถโตโยต้าด้วยนะฮะเป็นรถอะไรเดี๋ยวรอชมได้เลย สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับก๊อฟไมค์คานะครับกับรายการซื้อนะครับน้องขอร้องนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาทุกท่านนะครับมาดูกับเจ้าคันนี้เลยนะฮะ Toyota Yaris Ativ นะครับ 1.2 นะฮะ Entry นะฮะสีเทาปี 2018 คันนี้นะฮะ ราคานะครับป้ายแดงเท่าไหร่เนี่ยเป็นสืบได้เลยนะฮะแต่วันนี้เราไม่ได้ขายราคาเท่าป้ายแดงแน่นอนนะฮะวันนี้นะครับเอาไปเลยนะครับราคาเพียงนะฮะคันนี้นะราคาเพียง 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาทกับค่างวดเพียงแค่ 6 ใบเทานะฮะ ไม่เอาจะอดใจยังไงไหวนะฮะมีออปชั่นอะไรยังไงบ้างนะฮะบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่ต้องจ่ายแน่นอนนะฮะสมรรถนะช่วงล่างดีเยี่ยมนะฮะเครื่องนี้บอกเลยว่าการันตีด้วยแบรนด์โตโยต้านะครับวันนี้นะฮะซื้อรถกับเรานะครับถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 5 ปีนะฮะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ แล้วก็มีฟรีบริการฉุกเฉินด้วยนะฮะอย่างที่บอกว่าออกรถวันนี้นะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 5 ปีนะครับจัดโอนประกันภัยนะฮะฟรีให้เหมือนเดิมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลแล้วก็มีฟรีบริการฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะครับซื้อเงินสดมีส่วนลดเพิ่มเติมให้โอนให้ฟรีแล้วก็ไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะจ๊ะมานะฮะไปเลยเดี๋ยวเราพาไปดูว่ารถคันนี้นะครับมีออปชั่นตรงไหนน่าสนใจกันบ้างไปดูกันเลย มาเพื่อนๆนะตามสัญญาที่จะพาไปดูนะครับกับออปชั่นของเจ้า Toyota Yaris Ativ นะฮะ 1.2 Entry คันนี้มีอะไรบ้างนะฮะเริ่มเลยนะครับตัวนี้ได้เป็นไฟหน้านะครับแบบระบบ Multi Reflector นะครับเป็นไฟสะท้อนด้วยนะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมนะฮะคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะฮะกระจังหน้านะครับตัวนี้จะเป็นก่อนโฉมปัจจุบันนะฮะแต่ว่าให้ความสวยงามให้ความคลาสสิกนะฮะตัดดำสวยงามมากๆนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับล้อกระทะนะฮะเดิมโรงงานนะครับขอบ 15เนาะมาพร้อมกับยาง 185/60 นะฮะ คันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้ามือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้นะว่าจะดูปียางยังไงจะซื้อยางแล้วไม่รู้ว่ารถคันนั้นยางปีไหนนะฮะนี่เลยทุกคนดูได้นะฮะสองตัวหน้านะครับสองตัวหน้าจะเป็น สัปดาห์นะครับในการผลิตเนาะสองตัวหลังจะเป็นปีนะครับอย่างตัวนี้มัน33สัปดาห์ที่33นะครับสัปดาห์ที่33ปี2020นะครับขอบยางก็ 185/60 นะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างนะฮะกระจกนะครับพับมือนะจ๊ะตัวนี้สีเดิมสวยมากนะ สีเดิมสวยมากนะครับแล้วก็ภาษีหมดเมษา68นะฮะแล้วก็คันนี้ผ่านการตรวจ Crew Inspection เรียบร้อยนะครับรับรองมาตรฐานรถยนต์จากญี่ปุ่นนะฮะถ้าอยากขอดูมีให้ดูนะครับคันนี้มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะฮะคันนี้ยางเนี่ยบอกเลยว่าใหม่ๆเลยนะฮะน้ำมันนี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวจะเปิดพาดูน้ำมันนะครับทุกคน น้ำมันเนี่ย มันก็จะมีนะฮะทริคการดูอีกสำหรับมือใหม่นะฮะสำหรับมือใหม่ใครที่รู้แล้วสามารถกอเลื่อนผ่านได้เลยนะฮะนี่สำหรับมือ ล็อกแล้วนะฮะล็อกง่ายมากนะฮะรุ่นนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สำหรับมือใหม่นะฮะที่ไม่รู้ว่ารถตัวเองใช้น้ำมันอะไรหรือว่าจำไม่ได้นะฮะเปิดฝาถังน้ำมันปุ๊บนี่นะฮะเขาจะมีบอกเลยนะครับว่าเราเติมน้ำมันได้เท่าไหร่นะฮะตัวนี้ 9195 E20 เติมได้นะครับแต่ว่าห้ามเติม E85 เด็ดขาดนะฮะเพราะว่าระบบเครื่องมันคนละหัวฉีดกันหัวฉีดกับ ธรรมดากับหัวฉีด E85 มันคนละอย่างกันนะฮะนี่เลยนะครับ Toyota Yaris Ativ นะฮะทะเบียนสวยๆโลโก้ Toyota นะฮะไฟท้ายเป็นแบบ LED นะฮะ ไฟเบรกไฟถอยมีให้เรียบร้อยไฟให้ครบนะฮะ มีไฟตรงนี้ให้อีกหนึ่งอันนะครับนี่มีทับทิมด้านล่างให้1คู่นะฮะภายในค่อนข้างกว้างนะฮะค่อนข้างกว้างขวางเลย นะฮะนี่ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นนะฮะ ชุดแม่แรงนะฮะถอดล้ออะไรพวกนี้นะฮะบางคนถามว่า ไอ้มันใช้ยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราจะ เอาให้ดูยังไงดีนะฮะเอาตัวนี้แล้วกันตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะฮะตัวนี้ก็คือบล็อกถอดล้อเห็นปะ เนี่ยมันคือบล็อกถอดล้อนะเนี่ย เราต้องแกะกระทะออกมาแกะกระทะปุ๊บมันจะเจอน็อตอยู่6ตัวแล้วก็เอาเนี้ยไปใส่ขันๆแต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่าเรามีฟรีบริการฉุกเฉินตลอด24ชั่วโมงให้คุณอยู่แล้วนะฮะคุณเรียกใช้บริการตรงนั้นได้เลยนะฮะจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยถอดเข้าถอดออกเองนะฮะมันเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากๆนะฮะอ่ะ ดูด้านนี้กันเลยนะฮะเห็นไหม รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอยู่แล้วนะฮะเม็ดเดิมอาร์คเดิมโรงงานนะฮะครบทุกจุดนะฮะด้วยความไม่สม่ำเสมอนี่แหละนะครับเพราะว่ามันเป็นหุ่นยนต์สปอร์ตนะฮะมันไม่มีทางอยู่แล้วที่มันจะเสมอกันจ้ะ นะฮะดูด้านข้างกันต่อนะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับหรือว่าพับมือเนาะระบบ central lock นะฮะกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับมีช่องใส่แก้วน้ำมีลำโพงนะฮะแล้วก็ด้านข้างนี้นะครับพลิกเล็กๆน้อยๆเนาะในการเติมลมยางนะครับไม่รู้ว่าจะเติมลมยางเท่าไหร่ลองดูในนี้ได้เลยนะฮะ มานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่ามีออปชั่นอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลย มาครับเพื่อนๆหลังจากที่ดู ภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูออปชั่นภายในกันบ้างนะฮะคันนี้ออปชั่นอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะอาจจะไม่ได้แบบ ว้าวขนาดนั้นเนาะแต่ว่าทุกออปชั่นนะฮะใช้งานแบบ เขาเรียกว่าไงเน้นใช้งานเลยกันเนาะก่อนที่จะไปดูออปชั่นนะครับฝากโปรโมชั่นไว้นิดนึงนะฮะออกรถวันนี้นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี5ปีนะครับจัดโอนประกันภัยฟรีให้หมดเลยนะฮะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้1ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉินตลอด24ชั่วโมงให้1ปีนะฮะ รับประกันนะฮะบอกแล้วนะฮะรถเรานะฮะโอนได้ทุกคันการันตีการโอน 100% นะครับซื้อเงินสด มีส่วนลดให้โอนให้ฟรีไม่เก็บ VAT ด้วยนะฮะแล้วก็ข่าวตอนนี้นะฮะในความรู้สึกคือข่าวไม่ดีเลยนะฮะที่ไม่รู้ว่ามีใครได้ติดตามหรือเปล่านะฮะตอนนี้นะครับทางรัฐบาลเนาะกำลังจะเพิ่ม VAT นะครับจากเพิ่ม VAT นะครับจาก 7% เป็น 15% โอ้โหบอกเลยว่าการเพิ่ม VAT กับประเทศไทยเนี่ยคือมันค่อนข้างสวนทางกับ ค่าครองชีพเนาะ รายได้ต่ำนะครับประเทศไทยรายได้ต่ำจริงๆเนาะเราไปเทียบกับพวก ที่เขาค่าครองชีพ แล้วก็รายได้สูงๆมันเทียบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ย อะไรที่ทำไม่ได้ประเทศไทยทำได้หมดนะจ๊ะมาเริ่มเลยนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบตัวธรรมดาเนาะนะครับไม่ใช่มัลติฟังก์ชันใดๆเลยนะครับเพราะว่า รถคันนี้นะฮะเพราะว่ารถคันนี้มันเป็นแบบยังไงเขาเรียกว่าเป็นตัว entry นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะแล้วก็เลขไมล์นะครับ 94,577 กิโลเมตรนะจ๊ะแล้วก็ คันนี้โชคดีนะใครซื้อคันนี้ไปน้ำมันเกือบเต็มถังนะฮะอยากได้น้ำมันเต็มถังเดี๋ยวจัดให้เติมให้ได้นะฮะ ออปชั่นปกติทั่วไปเลยนะครับเปิดไฟเลี้ยวที่ปัดน้ำฝนและพวกนี้อยู่ด้านซ้ายขวานะฮะ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้2ลูก นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้2ลูกเนาะแล้วก็ ทริคอีกอย่างหนึ่งคือมือใหม่นะครับไม่รู้ว่ารถเติมน้ำมัน ถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งไหนนะครับทุกคนเห็นลูกศรไหม นะครับลูกศรตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกว่า ถังน้ำมันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวานะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ที่กระพริบกระพริบอยู่นี้ไม่ต้องตกใจนะครับเป็น เหมือนแจ้งเตือนให้คาด belt นะฮะแล้วก็ตัว P นั่นคือ parking จอดนะฮะคอนโซลหน้าค่อนข้างกว้างนะฮะคอนโซลหน้าค่อนข้างกว้างนะฮะแล้วก็นี่ตัวไล่ฝ้านะฮะ ตัวไล่ฝ้านะฮะมีให้นะฮะบางคนสงสัยว่าเอ๊ะมันใช้ยังไงนะฮะก็แค่กดตัวนี้นี่กดตัวนี้ นะฮะกดปุ๊บแล้วลมมันก็จะมาออกตรงนี้มันจะเริ่มอุ่นๆสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะค่อยอุ่นๆขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ นะ แล้วก็มาดูที่ด้านข้างนะฮะนี่ ช่องเก็บของค่อนข้างใหญ่นะฮะ แล้วก็มีแอร์นะครับสองฝั่ง ซ้ายขวานะครับมีคอนโซลตรงกลางด้วยนะฮะตัวนี้นะครับไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแต่ว่ามีวิทยุ FM AM นะฮะมีวิทยุ FM AM นะจ๊ะคันนี้เนาะเสียบแผ่น CD ได้แต่คันนี้ไม่มีนะครับเปิดโหมดได้เลยนะฮะเห็นปะ เพิ่มเสียงลดเสียงไงนี่เลยนะฮะเห็นปะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ manual นะฮะเราก็ค่อยๆเลือกค่อยๆ search เอาอะไรประมาณนี้ เห็นปะ search ได้นะฮะ อ่ะนะฮะอย่างที่บอกว่าตรงนี้มันเป็นวิทยุ FM AM นะครับมันเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้นะฮะตัวนี้ แล้วก็นี่นะฮะมันก็จะแบบเลือกคลื่นเลือกอะไรพวกนี้ทุกอย่างจะเป็น manual ทั้งหมดเลย นะครับตรงนี้จะเป็น manual ทั้งหมดเลยนะฮะก็มีการ search คลื่นจูนคลื่นนะฮะก็จะมีนี่โหมด FM 1 FM 2นะครับ AM ประมาณนี้ โหมดไม่เยอะนะครับอย่างที่บอกว่าคันนี้มันเน้นใช้งานจริงๆนะครับเป็นรถที่แบบเน้นใช้งานนะฮะ ปิดยังไงก็เดี๋ยวมันดับของมันเองนะฮะนี่แล้วก็ นี่เห็นไหม power นี่คือแบบพวกตั้งค่าเสียงอะไรพวกนี้นะเปิดปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนเลือกช่องนะฮะช่องที่เรา ล็อกไว้อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็จะมีนี่ นะครับเสียบสาย USB AUX ให้นะฮะประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมีแอร์สองฝั่งซ้ายขวานะครับ ช่องนี้อันนี้ว่างนะฮะอันนี้เป็นไฟที่กระตอก นะครับแล้วก็มีไล่ฟ้าเนาะอันนี้เป็นลมวนในรถนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นแบบแมนนวลเลยอันนี้นะฮะ เห็นไหมนี่ อันนี้เป็นเลือกที่ทางลมนะฮะมีแค่2ทางเนาะนะครับแล้วก็นี่เป็นแรงลมนะครับอันนี้เป็นความเย็นจะบอกว่าตอนนี้แอร์เย็นมากแบบเย็นเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะมีช่องใส่แก้วนะครับให้2ช่องนะฮะ แต่คันนี้แปลกนะช่องใส่แก้วนะแบบใส่แบบเฉียงๆนะแนะนำใส่ขวดดีกว่าไม่แนะนำใส่แก้วนะทุกคนเดี๋ยวมันจะล้มมาอ่ะนะครับ แนะนำให้วางพวกขวดน้ำดีกว่าไม่แนะนำให้วางแก้วเนาะเดี๋ยวมันจะล้มหกนะครับแล้วก็ระบบเกียร์เป็นแบบขั้นบันได นะฮะเป็นแบบขั้นบันไดเลยนะฮะ นี่นะครับเสียงเกียร์ถอยจะไม่มี เสียงอะไรทั้งสิ้นนะฮะนี่เห็นไหมแนะนำอย่างหนึ่งทุกคนดูตรงนี้นะหน้าจอ นะครับมือใหม่ไม่รู้ว่าตัวเองขับรถเกียร์อะไรอยู่นะครับดูได้เลยเนาะเวลาเราดึงมาเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเกียร์ นะฮะเห็นไหม นี่นะฮะเกียร์มี2ระบบนะครับมีเป็นเกียร์ D ธรรมดาเกียร์สปอร์ตนะส่วนตัว B เนี่ยไม่รู้จริงๆว่าคือเกียร์อะไรนะฮะเดี๋ยวต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มก่อน นะฮะ มี shift lock ให้นะฮะ shift lock ก็ดึงกุญแจรถมานะฮะสมมติดับรถปั๊บนี่เห็นไหม ดึงกุญแจออกมานะครับกดลงไป ปุ๊บ นี่ดึงเอาไว้เกียร์ N คนอื่นจะได้เข็นรถเราได้นะฮะแต่ เมื่อใช้ shift lock แล้วนะฮะ อย่า ลืมปลดเบรกมือด้วยนะจ๊ะ เกียร์จะมี2แบบนะครับมีเกียร์ D ธรรมดาเนาะแล้วก็ S จะเป็นสปอร์ตนะฮะมันก็จะ แต่ว่ามันเป็นสปอร์ตที่ไม่สามารถอันนั้นได้ทุกคนแค่อัตราเร่งมันจะเพิ่มขึ้นเฉยๆนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเบรกมือ นะครับอย่างที่บอกว่าเวลาดึงก็ดึงปึ๊ดนี่ดึงอย่างนี้ได้เลย นะฮะดึงปึ๊ดได้เลยนะจ๊ะไม่ต้องแบบ ค่อยๆดึงไม่ดีนะนี่ไม่ได้ต้องดึงแบบนี่อย่างนี้เลยนะฮะช่องเสียบหัวแปลงสายชาร์จแบตอยู่นี่นะฮะ หัวแปลง12โวลต์นะฮะหรือว่าจะเดินสายติดกล้องหน้ารถก็ได้นะฮะรูนี้เนาะเหมือนกันนะฮะ ช่องเก็บของนะครับแคบๆ1ช่อง นะฮะเป็นช่องที่ค่อนข้างที่จะแคบนิดนึง เนาะเป็นช่องที่จะค่อนข้างจะแคบนิดหนึ่งนะครับทุกคนพูดถึงช่องแคบ เมื่อวานนะครับมีข่าวเนาะมันเกี่ยวกับพัทยานี่แหละ ก็เป็นชาวต่างชาตินะฮะ ขับรถมา เขาเรียกว่าอะไรอะแต่ในข่าวมันก็บอกวินาศสันตโลอะไรประมาณนี้เนาะแต่เราดูมันก็ไม่ได้วินาศสันตโลอะไรหรอกก็รถชนกันปกติแหละเพียงแต่ว่า มีผู้เสียชีวิต1รายแล้วก็มี บาดเจ็บเนี่ยประมาณ5รายนะครับที่ซอยเทพประสิทธิ์นี่เองนะฮะใกล้ๆเรานี่เองนะฮะแต่ว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนนะฮะโชคดีมากที่ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เทพประสิทธิ์มันจะมีตลาดนะครับอันนั้นเป็นวันเมื่อวานเป็นวันพฤหัส นะฮะรถก็ยังเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ถ้าใครอยู่ที่พัทยาแล้วดูคลิปนี้นะฮะก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังเนาะนะครับในเขตชุมชนก็ไม่น่าจะขี่เร็วเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าคันนี้ขี่เร็วจริง MG รถ MG พลิกคว่ำเลยนะฮะ สงสารมากนะฮะคนที่ขับรถ MG ก็เสียชีวิตเลยนะฮะอันนี้ก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจไปด้วยนะจ๊ะมาต่อนะครับเบาะนะฮะคันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับแต่ว่านั่งสบายนะฮะอย่างที่บอกว่า นั่งสบายมากๆนุ่มข้อดีของเบาะกำมะหยี่เนี่ยคือมันนั่งสบายนะทุกคนมันเหงื่อมันไม่ออกแต่ว่า มันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าแบบถ้าพวกน้ำพวกกาแฟหกใส่มันทำความสะอาดลำบากมาก นะฮะแต่ถ้าเป็นเบาะหนังก็ นั่งเนี่ย มันบางคันหนังแข็งบางคันหนังนุ่มเนาะมันส่วนใหญ่มันจะเป็นหนัง PVC อะไรประมาณเนี้ย ถ้ามันเริ่มย่นๆแล้วอันเนี้ยอาจจะนั่งสบายหน่อยแต่ว่าถ้าหนังไม่ใหม่มันก็ยังตึงๆนั่งไปเนี่ยมันก็จะมีเหงื่อออกบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือ ทำความสะอาดง่ายนะครับเวลาเช็ดเวลาอะไรพวกนี้ก็พยายามดูแลอย่าให้ขาดแล้วกันเนาะ นะฮะแล้วก็ มันจะมี ทริคสำหรับ มือใหม่ที่ ไม่รู้ว่าเกียร์อะไรเป็นเกียร์อะไรเนาะเดี๋ยวลองบอกคำสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ P นะครับ P คือจอดเนาะตัว P เนี่ยคือจอดนะครับ R จะเป็นถอยหลัง N จะเป็นเกียร์ว่าง นะครับ D จะเป็นเดินหน้ากับ S นะฮะส่วนตัวเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันคือ อะไรแต่ว่าผมไม่อยากพูดแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้มันข้อมูลให้แน่นก่อนแล้วค่อยพูด แล้วก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับ การจอดรถติดไฟแดง เนาะ เวลาเราขับรถเราขับมาตัวดีใช่ไหมทุกคน ไม่แนะนำให้ใส่เกียร์ดีไว้แล้วก็ ดึงเบรกมืออย่างนี้ไม่ดีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะเพราะบางทีแบบถ้าเท้าเราหลุดปุ๊บรถมันไหลเลยอย่างนี้แนะนำว่าให้ใส่ดันขึ้นไปหนึ่งล็อก ปึ้งเป็นเกียร์ N แล้วก็เหยียบเบรกไว้ไม่ต้อง อย่างนี้ก็ไม่เอานะเนี่ยแบบ เนี่ย N ปุ๊บดึงเบรกมือไว้แล้วปล่อยเบรกเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเวลารถมา ตำดากเราเนี่ย มาชนตูดเราเนี่ย มันจะทำให้เกิดการกระชากนะฮะเกียร์จะเกิดความเสียหายได้ เนาะนะฮะมาแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปดูเลยมานะครับเพื่อนๆหลังจากที่ดู ด้านหน้าไปแล้วเนาะมาดูด้านหลังบ้างนะฮะแสงมันอาจจะม่วงๆนิดนึงนะเพราะว่ารถมันเป็นฟิล์มสีม่วง นะครับก่อนไปดูรถเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวฝากโปรโมชั่นไว้นิดนึงนะฮะออกรถวันนี้นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี5ปีนะครับ จัดโอนประกันภัยนะฮะฟรีให้เหมือนเดิมนะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้1ปีหรือ 10,000 กิโลนะแล้วก็มีฟรีบริการฉุกเฉินตลอด24ชั่วโมงให้1ปีนะจ๊ะ ซื้อเงินสดมีส่วนลดให้โอนให้ฟรีแล้วก็ไม่เก็บแวตมูลค่าเพิ่มด้วยนะจ๊ะมา เริ่มเลยนะฮะเริ่มที่ เบาะนะฮะมีซองใส่เอกสารให้1ช่องนะครับตัวนี้ด้านนี้ไม่มีล้อหลังคนขับนะครับจะมีแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะฮะอันนี้ก็จะแบบเป็นเล็กๆเนาะอันนี้ก็แบบส่วนใหญ่เขาจะเก็บของกันนะแต่คันนี้เวลาจะชาร์จแบตอาจจะต้อง รบกวนคนข้างหน้านิดนึงแล้วกันนะครับก็ฝากเขาชาร์จให้หน่อยเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าปกติทั่วไปนะฮะแต่ว่านั่งสบายนะครับมียางรองให้นะฮะนี่นะยาริสยางรองแท้นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวสลับนะครับเวลาล้างรถเองเนาะเห็นไหมเขาจะเขียนไว้อยู่ด้านหน้าด้านหลังอะไรพวกนี้นะครับด้านหน้าก็จะมีเขียนว่าด้านหน้า รถคันนี้ใส่คาร์ซีทได้นะครับใส่คาร์ซีทได้นะจ๊ะ แล้วก็ไม่รู้มันจะเห็นเปล่านะอันเนี้ยอ่ะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งเนาะสำหรับการดูปีรถนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อนนะอันนี้มันดูได้ไหมอันนี้น่าจะดูไม่ได้ นะครับอ๋อนี่ไง เห็นไหม นะครับคันนี้มันเป็นโมเดลปี17แต่จดทะเบียนปี18นะครับเวลาจะดูปีรถก็ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถการันตีได้เนาะว่ารถปีอะไร นะครับคันนี้มันเป็นโมเดล 17.18 คำว่าจด 18 คืออะไรก็ ป้ายแดงมันใช้เวลาลากจดประมาณ3เดือนนะครับก็อย่างคันนี้น่าจะซื้อช่วงปลายปีนะครับซื้อช่วงปลายปีก็เลยจดทะเบียน ถัดไปอีกหนึ่งถัดไปอีกมันข้ามปีไปแค่นั้นเองนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปดูกันเลย มาครับเพื่อนหลังจากที่ดูภายนอกและภายในไปแล้วนะฮะมาดูนี่เลยห้องเครื่องนะฮะ คันนี้นะครับเป็นเครื่องสี่เป็นเครื่อง4สูบนะฮะเป็นเครื่อง4สูบนะจ๊ะ นะฮะ 1,200 ซีซีนะครับคันนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะฮะฝากระโปรงนะครับมีการแกะทำสีไปเล็กน้อยนะครับบ้างประปรายเนาะแต่อยากให้ดูพวกข้างในเนาะพวกแก้มน็อตแก้มน็อตอะไรต่างๆข้างในนะครับ รถคันนี้นะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้1ปีหรือ 10,000 กิโลนะครับฟรีบริการฉุกเฉินตลอด24 ชั่วโมงให้1ปี นะฮะ แบตเตอรี่นะครับเช็คแล้วถ้าค่าต่ำกว่ามาตรฐานเราเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ก่อนส่งมอบนะฮะ อย่างที่บอกว่ารถคันนี้รถเดิมนะครับรับประกันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำ บอกเลยนะครับกับค่างวดเพียงแค่6ใบเทานะฮะถ้าใครอยากเห็นตัวจริงคันนี้นะครับรีบๆเข้ามาได้เลยนะฮะก่อนที่จะไปก่อนนะครับเพราะว่าราคาเงินสดก็ถูกมากๆ 299,000 บาทค่างวดก็อยู่แค่6ใบเทานะฮะถ้าใครอยากได้ตัวจริงมาได้เลยนะครับไมค์คาร์แกลเลอรี่รอคนอยู่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะฮะกับการรีวิวรถฉบับเต็มนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะว่าคันนี้นะฮะ Toyota Yaris Ativ 1.2 Entry นะฮะสีเทาปี2018คันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่เราจะต้องจ่ายอย่างแน่นอนนะฮะค่างวดเพียงแค่6ใบเทานั่นเองนะครับบางคนบอกโอ๊ยทำไมค่างวดมันยัง 6,000 อยู่เลยล่ะอะไรเงี้ยก็ได้ต่ำกว่านี้ได้ไหมนะครับต่ำกว่านี้ได้นะครับเพียงแค่ลูกค้าดาวเข้ามาเนาะแต่ว่าถ้าได้ราคาฟรีดาวน์นะครับจะเป็นราคานี้เลยเนาะนะครับแต่คนบอกว่าทำไมผ่อนยังสูงป้ายแดงตอนนี้ผ่อนหลักหมื่นนะครับป้ายแดงผ่อนหลักหมื่นหรือไม่ก็แบบ 9,000 กว่าบาทประมาณนี้เลยนะฮะ อ่ะนะครับเอาเป็นว่านะฮะคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะฮะเข้ามาดูได้เลยนะครับเดี๋ยวฝากร้านนิดนึงนะครับก่อนจากกันไปนะฮะก่อนฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับช่องทางที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นะตรงหน้านี่เลยคือ YouTube นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวก Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok เว็บไซต์ต่างๆเนาะนะครับแล้วก็มี Line Official Line OA นะครับ @mc99 นะครับมีแอดนำหน้านะ @mc99 นะครับร้านของเรานะครับเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับไปหยุดอีกทีก็ตั้งแต่ช่วงปีใหม่เลยนะครับ5วันเนาะเดี๋ยวเราก็มาระบุวันหยุดให้อีกทีหนึ่งนะครับร้านของเรานะครับอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะครับอยู่ปากซอยถนนสุขุมวิทพัทยา 85 นะครับถ้าลูกค้ามาจากทางสัตหีบนะครับลูกค้าไปอยู่เทิร์นแยกเทพประสิทธิ์ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้ามาจากทาง ตัวเมืองชลบุรีศรีราชานาเกลือนะครับตรงมาอย่างเดียวเลยนะฮะเลยเมกะโฮมใหม่มาประมาณ200 เมตรนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง Mikecar เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
เรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา